หัวเด้อแม่เฒ่าอย่าให้บาปให้เวรเด้อ
ให้บุญ
ให้เป็นบุญเนาะ
ให้ตัวได้มีบุญ
ให้เฮาได้ผัวเนี่ยเด้อแม่เฒ่า
เออ ให้ได้พวงงามๆ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome back to Thip channel ซึ่งหลังจากออกมาแต่วัดนากอยเนาะทิพย์ก็ สิเดินทาง กลับ แล้วก็ สิไปแวะแม่เฒ่าก่อนเนาะเพราะว่ามีอีกแม่เฒ่าที่ว่าเพิ่นอยู่คนเดียวอยู่นอกเนาะ ก็สิไปหาเพิ่นก่อนก่อนสิกลับ ลงได้บ่นี่ ฮะ ยาสะหัวเอาแล้ววะ เอารถข้ามทางบ่ได้เนาะพี่น้องเพราะว่า ทางมันสูงแฮง ฝั่งนั้นสั้นสั้นกว่าฝั่งนี่ นี่ฝั่งนี้มันสั้นแฮง เด้อากือหัน เป็นจังได๋อากือ อยู่เวียงจันทน์บ่ม่วนวะคือกลับมา บ่ อยู่บ่ม่วนวะอยู่เวียงจันทน์จึงกลับมา เอาพ่อเฒ่าไปไสคือว่าพ่อเฒ่าก็มาบ่แม่นบ่ แม่เฒ่า
เดี๋ยวมัน
ฮะ
แล้วอีน่ะ มาแต่ละพุ่นบ่
มาแต่วัด
นี่ขึ้นมาก็จะว่าเนี่ย
เว้าหยัง
ว่า ปัวชีวิตคน
ปวดชีวิตดิ
คนบ่เห็นหงนี่
<laughs> เออปวดตาฮะ
ผู้ ชื่ออันเป็นอันหลอดหันอันหลอดชื่ออันเป็นหลอดเป็นหลอดหัน
ฮะ อะไรเป็นหลอด
ชาวพันธุ์ ยา
บ่แม่นยาอันใส่น้ำหาอีวะ
บ่ ยาอัน กินเฮาใส่น้ำแล้วกินโลดนั่น ไข่ๆได้อันนั้นได้หักมันอันเดียวซื่อๆอีอันนั้นนี่น้ำกินนะ
ยาใส่น้ำแล้วกินโหลดบ่แม่นยาพดหั้นบ่พ่อเฒ่า
คือต้มเลย
หึ
ไข่ข่อยไข่เลยนะ
อืม จะขายเลย
ข่อยไข่เลยข่อย บ่จักที่จะไปข่อยให้ สิให้
อันนี้พ่อเฒ่าอยากแบ่งมากินเฮือนก็แบ่ง
เอาละเอาละเอาละใช้เอาก็บ่ได้ให้บ่แม่เฒ่าเจ้านี่ เด้อนี่ชื่ออันนี้ก็ดีสองเม็ดชื่อจังว่าชื่อได้นี่
ซองมันเป็นเม็ดอะไรอันเม็ดอยากได้ฮะ
มันเรือไป เม็ด คือเม็ดอันยาอัน
เอ้า
ดีตาแหละ
เอ้า นี่ไว้ให้เรากินอันนี้ กินข้าวแล้วบ่
คิดยังบ่มีแนวอยู่ละ
ไม่น่ากิน
บ่มีแนวกิน
หมดแล้วนะปีสี่นะ
คือบ่ได้ซื้อบ่ของกินหั่น
อืม
แล้ว
ให้อยู่กูนี่
ฮะ เป็นยังก็
คือว่ากูไปตายบ้าน น้องคู่พุ่นบ่กูไปจะบ่พี่กูบ่
คือบ่ไปซะ
กูจะหายเลย
ส่วนไปหลายเทื่อก็บ่ไป
บ่ได้ไปแล้วให้ผู้เดียวเจ็บนี่
ไผบ่ให้ไปเนาะพ่อเฒ่า
เริ่มจะไป
ฮะ
เริ่มจะไป
เออ เมื่อบ่ซะเมื่อเนาะเฮา
ว่าคือมัน
เมื่อบ้านแล้วเปียวมือชุนว่าไหนแล้วเปียวจู
ไม่เมื่อแล้วก็หายอยากมาอีกเฮาบ่ได้มาส่งเด้
ตามตายพูดเลยเลย
เมื่อแล้วเมื่อเลยเด้
ตายพูดเลยเลย
<laughs>
ตายพุ่นอะไรแล้ว
โอ้
เมื่อบ่แหละ
นำเขาเอาพุ่นแล้ว
เมื่อบ่
เอาใช้เอาจะก็ตายบ่ให้ ไม่เอาซะอีก มีแต่ลูกหลานละ
สิให้ชื่อยามานับหมู่กองหมู่นับหมู่อันนี้
ยาอันใด
มาข่อยจะมาหาสิเบิ่งเด้อ เบิ่งกูเด้อ
มันพยายาม
เอ้า มันมีแห้งเด้แจ้งเด้กลางคืนนะเฮากินเด้
ออกมาเบิ้งละเบิ้งอย่าไร
ยาอันใด
ใช้กี่บุญมาค่ะ
บุญมาจักบุญมาไปไส
บุญมาได้ชื่อให้มันฮู้จักเพียงมันมาชื่อ
โอ้ยยาแซ่น้ำเฮาบ่จัก
โว้ยแช่น้ำไปสิใส่น้ำนายจ้าเนี่ยก็บ่ได้ใส่กินใส่น้ำแล้วกินโลดใส่น้ำมากินโลด
อย่าล้างตาบ่ อย่าล้างตาเรามันยกที่จักแดนของ ว่าตามภาษา คนเมา
ตัวเองเฒ่าแล้วก็บ่เห็นหุ่งแล้ววะ
โอ้
นายหันบอก
ลงหน้าลงหลังนะ ไปหา
ไปได้เจอแต่โฮมนึง
เด็กเสือตายคือ
มีแต่กระตามีแต่กระบุง
จะหาจะ
ตาบ่มีเงินนั่น
กินก็ไม่ได้กิน
แต่ร้อนอันนี้บ่
นี่เออนี่
โอ้ยยาแซ่น้ำ
บ่
ยา
บ่เป็นชัยนะ กินเฮากิน
กันชมกันซี
ซีกันโชมมาละ
อันชาวพันธุ์อันนั้น
อุดเจ้านี่
เคย
ยาแซ่น้ำ
แขนนี่คุดรู้แท้
กันชมกันซีน
เห็นบ่ หื
เห็น
โอ้
เจ้านายให้เขาไปซื้อให้อันเนี้ย
2 เม็ดชื่อนะฮะ มันบ่มีเขาบ่เอาเงินนำข่อย
อืม
ข่อยไป ในหมอหั่นบ่เอายาแม่เอ้ยให้เจ้ามากินซื่อๆ
เออ จะไปหอน้องหมอผู้
เอ้านายจะว่ามันบ่ได้ไป
นี่ไป เรือไป
ไปเที่ยวไปเที่ยวข้ามทางเขาก็ให้ด้วย
ข้ามทางถนนคู่มือ แล้ว ก็
เออ
แล้วก็มาเท่าให้ใช่แล้วก็บ่ไป
ข้ามทางข้ามหยัง
อืม
ก็บอกให้ข้ามทางบางอย่างคือ
ให้ข้ามทางให้แล้วบ่ให้เราไป
ยังนี่ โอเคได้บอกผู้พัง
นี่เป็นแล้วกันอัดกันตีอันอัดแต่ก็ใส่ตัวนั้นจ้ะ
แล้วเราอยากไป ก็ไป
คันแม่น
มันเป็นมาก็ยากลูกหลาน
อันน่ะ แม่เฒ่าบอกบ่ฟังค่ะเฮาสิให้เขาผูกไว้
<laughs> ผู้แขกเนาะ
เออใส่โซ่ไว้แล้วอย่ารถต่ำจะในข้ามทางดุไล่รถต่ำเด้
ก็ ทุกข์ยากก็ลูกหลานไอ้น้องนี่แหละทุกข์แม่นนะเราผู้ตายจะบ่ทุกข์แล้ว
ฮะ อันอิมเพอได้
ให้เขาลามโซ่และคันแม่เฒ่าไปดุ
เฮ้ยบัวแม่ก็จะเป่งอ่อนคือช้ำ น้ำก็บ่มี เป่งน้ำให้เด้ออีนางฮะ
น้ำบ่มี ตัดบ่ผมนี่เฮาสิตัดให้
บ้า
ฮะ
บ่คือผีบ้าแล้ว กูบ่ได้มักตัดผมเด้
เฒ่าแล้วก็ยังห่วงซวยอยู่
นี่
ยัง
ไม่ว่านะแม่มึงเด้อ
ว่า
ก็จะบอกก็จะว่าไง
ได้
อีแม่เฒ่าให้ชื่ออันนี้ให้นี่ผู้อันผู้ละอันผู้ละอันมากินดีแล้ว
เออ
แจ้งคือแจ้งได้กลางคืนไหน
เออ
เอากินได้
จังหน่อยสิให้เขาไปซื้อให้ไปซื้อมาไปบุญมา
ชื่อใช่ชื่อบ้านพุ่นชื่อแกงกอกพุ่น
เออ
ว่าอยู่ทุกข์มาชื่อ
ลืม
เจริญเนี่ย
อันนี้ฮะไปเอามาไปในรถหาได้มีอยู่
ใช้เพียงของเจ้าชื่อนะ
เบิ่งสิให้บุญมาไปเอา บุญมา
นี่มันมา
ขึ้นเลยนาง
แห้ง
มีแห้งแต่วางที่เจ้าชื่อให้ข่อยอันนี้
แซ่บกว่าย่าบ่
มันยังอุ้ย
กี่เขาแล้ว
กินแต่เจ้าพูดแล้ว
น้ำออกเลยบ่นางเบิ่งดู
น้ำบ่
เป่งหนึ่งเด้อเป่งน้ำหนึ่งเป่งใจชามเด้อนางเป่งใช่บ่แล้วบ่อันบ่มีน้ำมัน ก็จะอาบน้ำนี่มีแห้ง
บ่ได้ออก
บ่ออกจ้ำ
เออมันเป็นยัง
นี่ได้น้ำกินนางเอ้ยให้ข้าวต้มนี่
บ่แม่นมันต้องได้หายน้ำหั่นเด้หายน้ำหาเข้าในบอนอันนี้
อันบ่ต้มก็มีให้
ปีนว่าวมันแหละหายน้ำใส่แล้วยวกๆมัน
ชื่อพี่ชื่อลำมันนี่โอ้ยอันเป็นชื่อยาให้ข่อยที่นี่
อันน่ะหั่นอันน่ะขึ้น โต
ใช่ให้ข่อยให้นะก็ดีนี่
ผ้าสีแดงหั่นน่ะ
ชื่อไปยังกระดกระดอนี่
เออแล้วเอาน้ำหายใส่
ข่อยให้ชื่อข่อยนี่เจตาคนนี้ ข่อยจะกินนี่
น้ำบ่อยากมีนะ
กินประกลางคืนบ่แจ้งเด้ นี่ข่อยไข่ได้ข่อยกูมือว่าอันนี้ก็หมดมือจำนี่หักกะลูก ฝนตกบ่จักถีบเลย มวย
เต็มบ่
มันก็ไข่นี่แต่บ่จักยาจักเทื่อ ข่อยลืมข่อยบ่จักที่จะไปได้ฉันให้ชื่อเอายาดีไข่นั่น
สิเฮ็ดมัดแขนให้เราบ่
โอ้ย เมื่อยนี่เนี่ยยาดูดินุแล้วก็ไม่ติดแต่ยาดู เดี๋ยว มันไปก็บ่เห็นหุ่งนี่ก็โอ้ย ทานดูดิ ไปได้อีบุญมาและโฮมอีบุญมาบ่
โอ้ยตาได้ของชอบ
แต่ก็ไม่เจาะแต่ลงเห็นที่บัวไป
ฮะ
ไม่พอลงเห็นน้ำเขาได้
แล้วต่อเอาวัดเนี่ย
วัดอันนี้ บ่
เออ
วัดตะตูนวัด
ตามเด้อ ตามเด้อ
น้ำกินบ่
แม่น
เออ
คันซื้ออยู่
ให้มันพดแล้วแล้วจังกินบ่แม่นว่าพดก็สิกินโลด
ขอบใจ
ให้มันเซาโพดก่อน
จนมันเปื่อย
เออรู้จักแล้ว
คันซื้ออยู่สุขศาลานี่บ่ดีแม่นบ่คันซื้อแต่กองกองหาดีอันนี้ซื้อแต่แกงกอก
บ่แยงแล้วก็ คำมันเบิดแล้วก็บีเอาครึ่งนึง
บ่
ก็แพง
กินหลายบ่ดีเด้อนี่เขาบอกว่า
ประหยัดกิน
มันเป็นอะไร
มันเป็นสารสะสมในร่างกาย ยานี่อาจสะสมในร่างกายจนให้เกิดอันตรายได้จึงบ่ควรใช้เกินขนาดที่กำหนดหรือใช้ติดต่อกันเป็นเวลาดนนอกจากแพทย์สั่งหั้นน่ะ
โอ
กิน้พอมีแรงก็พอ
ไป
ไม่
เอาไข่ไก่เฮานี่ เพิ่นลักเอาไข่ไก่ อุตส่าห์เลี้ยง <laughs> เลี้ยงไว้เนาะพี่น้อง กะส่วนนี้ก็เป็นเป็ดของน้องเลี้ยงเอง ตะกี้ว่าสิให้เซาตายเนาะพี่น้องแต่ ย่านมันตายกลางทางเนาะพี่น้องเพราะว่ามันยังน้อยอยู่ เลยเซาตายว่าเปลี่ยนใจ
ใหญ่ก่อน
ถ้าให้มันใหญ่มาสุดหน้าคือสิได้เอาเมื่ออยู่ดอก
เมื่อเช้าก็ซื้อหัวอาหารก็หักหมด10,000
เจ็บ ได้แล้วบ่อาทิตย์หนึ่งนี่
อ้าว วันนี้วันหยังใช่วัน
วันพฤหัส
เอาหักก็ออกไปก็มือวันจันทร์
ยังบ่ฮอดอาทิตย์
ฮะ ก็เรียนหันอะไรจะน้อยเพิ่นสิชัก
หือ
จะน้อยเพิ่นสิทำเพื่อมือฮะ
เออเอาเราอาบน้ำก่อน
น่าจะ
นี่ ใส่บุญมาไปใส่แหละให้บุญมามาโจมเราสวย
อืม
Với đang thế nói lên.
มันบ่คือเฮือนดินนะเหยียบพึ่ง
ตกตัวนี้บ่
ตบเลย
นั่งลง
น่าจะนั่งในคำสาปเนาะแม่เฒ่าเนาะ มาซาหัวก่อน
นี่ มีบ่ได้นี่มันขัดแขนนี่มันลมมันนี่มันลมเย็บ
เอาปิดไว้นุ่มนี่เขาสิเห็นนี่
เห็นตาเห็นนมนี่บ่ บ่นมเฒ่า
นุ่มสาว
เบิ่งสิอาบให้
เบิ่งสาสีอันนั้นเอาเล่าก็ได้ ล้างผมก่อนแล้วค่อยอาบ เบิ่งเจ้าอิงฮะเด้อ หนึ่งมาเอามันจึงบนหน้าไว้นางรถนางอันนี้ เบิ่ง มา แงนล้างมาบ่ตกหรอก สิฮับเอ้า
แล้วบ่อัน
เราบ่นางลุยเลยสินะ รับตาเด้อ
โทษโทษหลายๆไว้เลยให้ดูกัน
ฮะ ฮักกระทึก ให้ไว้เลย
เนาะ
หัวเด้อแม่เฒ่าอย่าให้บาปให้เว้นเด้อ
ให้บุญบุญ
ให้เป็นบุญเนาะ
ให้ตัวได้มีบุญบุญ
ให้เฮาได้ผัวเนี่ยเด้อแม่เฒ่า
เออ ให้ได้พวงงาม
ผัวงามๆดีๆเด้อ
ๆให้หังให้มี
บ่หลายใจ
ให้ถึกเลข
เด็กขอบ
เอามาอีกอย่าซะหัว
อันนี้เพิ่นบ่บอกนะอันนี้บอกเพิ่นบอกคือว่าเขามาเอาตัว
เพราะว่า ย่านเพิ่นหนาวก่อนเนาะเฮาต้องเฮ็ดไวๆฮะ
มาเอาเด้เขามาเอา มาเอาเลขมันข่อย
ถูกบ่เขามาเอาเลยค่ะ
เออ
เจ้าคือบ่บอกเฮาแน่ซะ
เพิ่นบ่บอกบ่ได้เห็นเพิ่นบอก ที่ได้มือนั้นคนมืออันคน เพิ่นไล่คนเขาถือเลขเพิ่น
เขาถึกเล็กถึง
จักขมานจักบ่มานข่อยก็บ่ถามเลยมั้ง การเอา
มีแห้งบ่
บ่มันสิใช้สบู่ให้
ไปอะละอะแล้ว เอาเดียว เอาเดียวนี่
อ้าวยังบ่ทันได้เกา
หัวนี่ก็เอามาล้างก่อนสะซองเถื่อเอา
ตัดอีกเนาะผมเจ้านี่
หัวงามอยู่
ฉันเห็นแล้วมันมาสิออก มันมาเป็นได้เรื่อยเงินเถื่อร้อย ใช่ดัง หลอนแล้วนี่
ใกล้แล้วใกล้สิร้อนเลย
เจ้าอันน่ะ
อีกบาทหนึ่ง
เจ้าอันละสิไปอะสิเจ้าหนึ่งอันนั้นหั่นอันเดียวหรอกไปอะ
สีอันพุ่น
บอกให้ล้างออก
อันเดียวอันเดียว
เบิ่งสิ จะไหนเจ้าหน้า
อันนี้บนบนน้ำคืนนี่
เพิ่นหนาว
เบิ่งแขนกระจ้อยอยู่
ถูกมานี่ นี่เจอตัวเจอ
จำเจอ
ฮะ
จำมเจอ
จ้าแหละ
จำวัด
เอาประวัติ
เออ
น้ำอ่อนดิ
อ่ะคุยอ่านบ้าง
เอาทอกใจนะมันนะพอแล้ว กุกมันพอแล้วลูก
มาได้บ่สบู่
ทอกทอก
เอามา
ทอกแล้วน้ำนะ
เอามาถอกรถบุญมา
เด้อรับตาเด้อ
เอาล่ะ
จับเติมยังบ่ทันได้ร้อนอยู่นะ
ผมหน่อยเดียวหนึ่งก็บ่ยอมตัด
บ่ ก็เป็นมา
นี่ เฮาได้กุมตัดให้ยังดี
ครับพอแล้ว พอแล้วนะ พอแล้วจะพูดนี่
อ้าวมันยังบ่ร้อนผมสิร้อน
โอ้ย
โอ้ยเลย อ่ะพอแล้วแหละ
พอ ม่วนเด้อนี่นะพวก ใช้อันม่วนหัน
ฮะ
สิใส่กิ๊บอยู่บ่
แต่นั้นมันเจ็ดร้อยแล้ววะ
ใส่
เห็นพาดอยู่หัน ตัวมีตีนหัน
โอ้ยเอามาได้เห็นดิ ได้เห็นแต่ตีนมา
ต้นหดน้ำเนาะ
ได้อย่างอีกอันหนึ่ง ใส่ทั้งหัวหรือวะ
เดี๋ยวไม่แห้ง อาบน้ำไม่แห้ง
มีแห้งวะ
อ๋อเราบ่อันนะ
ฮะ
เราต้องให้ยืนเราบ่ใส่หัว เราบ่ความ
เอาบอกความสินบ่ใส่ทั้งหัวบ่ เอาจับได้นี่เอ้ยสิจมแล้วเอาตัวใส่ <coughs> มาลูกเด้อบัดนี้
ลุกไม่ได้นี่
เดี๋ยวเราคอยลุกเอง
มา มามามานั่งพ่อ
มันสิบ่เปียกบ่
มันเปียกและมา ลูก
ลุก
มาทกตีนทกตีนป้าโหลดจีนทำบ่ให้เบิ่งดอก เอาใส่ตีนขั้วก่อน
อ่ะเหยียบไว้เลย
เอาตีนซ้ายบัดนี้ตีนขั้วบัดนี้ ทก
อย่าอยู่ตากแดดนะหำ
เอาลงสินค่ะ
เข้าในห้องนี้นะว่า
โอ้ยบอกเอา
บอกกินยานบอกง่ายกว่า
ดูเด้อหัน บ่เอาไป
หัวอะไร
ดูที่พีนี่
ไปบัดนี้
เห็นดูก็อ้อยพระเจ้าถึงมาแล้วบ่นะ ก่อนนำไป
ก่อนไอ้เบี้ยง
เบี้ยงบอก พอมึงยังอยู่ในเฮือนอยู่บ่ฮัง
นั่งนั่งไม่ทำ
เด้อนางเด้อ ดูเลี้ยงพ่อจูเด้อ เบิ่งพ่อจู จูบ่ได้ไปนี่ กูเห็นลูกกูไปลูกกูบ่ได้ย่าน
ไปใส่เสื้อผ้าจะหนาว
แต่มีบุญมาเนี่ย แม่นตะกี้ ไป
นั่งในนี่ผูกแขนก่อน
มาแม่นางมาผูกแขนมา เด้อเด้อผูกแขนนั้นไปส่งมา
คนลืมก็เฮือนมาอีกถือกัน
และอันนี้
คันถึกใจหันเด้อให้ตัดแล้วล่ะ
จัดอย่างให้คือแม่ชดนั้นน่ะ นางเดีย
ตัดอะไรคือยังเกาะ
ค่อยๆเดีย
อ๋อ ทำไปเอาที
ไปปลูกเลยแหละมาเด้อ
ทำเลย
เอิ้นแม่ดูนาง ไปไว้ เอิ้นแม่มาผูกแขน
มาแม่นาง จะบอกเมื่อกี้นี่
บอกใคร
บอกแล้ว ทำอะไร
เจ้า
มาขึ้นมา
จอยให้แม่คือ อันนี้จิกนี่มาพูด่คือเนี่ย
แม เจ้า
ผ่าไม่พูดคือนี่เอ็มไอ้มบข่าวตัวนัว
มาพอเท่ารับผูกก่อน
เอ้าไปกับปุยดิ
อ๋อ รถจะบันดังเจอนี่
นี่ให้ผูกแขนอันนั้น ตัวเขาซื้อ
มันเปิดชิดปุยไปดิวะ ตามมาไหน ไม่ได้
คือโมลีนได้อันพูนี้
ฮะ บ่ได้ใส่ไข่บ่เออแนวมันนี่บ่
อยู่
อ่า
อ้าวคนเห็นอะไรเนี่ยแบบนั้น
หายก็นี่หายก็นี่ดีเข้ามาเยอะขวานเลยอยู่น้ำลูกน้ำหลานนี่เป็นหมโพหมใสให้ลูกให้หลาน อยู่ดีไม่แห้งใช่ อยู่ดีไม่แห้งน้ำลูกน้ำหลาน
ไปเท่าซึ้งแห้งไปเท่าสิให้แล้ว
กินข้าวกินน้ำ
เห็นหู
ตัวหนังทั้งได้นี่
เขาเด้อเฒ่าเอ้ย อาบมาเนยก้อนเจ้า
ลม ลม ไฟใหม่
อยู่ดีไม่แห้งเป็นหมโพหมใสให้ลูกให้หลาน
อาบในนี้ อากันคือ
เข้ากันคือ แล้วแหละ
พอแล้ว พอยังไร
<laughs> เอาเป็นว่า
มา
มันเป็นว่าบ่ แล้วแล้ว
นะ อยู่ที่มีแห้งเด้อไปเฒ่าเป็นห่มโพห่มไส้ให้ลูกให้หลานไปดนๆได้
มันจะว่าสว่างเนอะคืนนี้
ดีใช่
อายุมันขวัญ
ลูกหลาน
ตา
ยืน
มาเนี่ยเขา
ก็เห็นหุงใช่
สุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยให้เจ็บ
อีเฉิดมันบ่ได้มาแล้วอีเฉิด
อยู่ดีมีแห้งลูกกับลูกหลานไปโดนๆอีก 40-50 ปี
มันจะบอกเจอจะบอก
หมดแล้ว เด้บ่มัดปะ
นั่นน่ะแม่
ผูกนึกว่าไอ้นักเกิดมานั่ง
พวกนั้นนะก็
มาให้
ผูกนึกไอ้ตี
ผูกให้เฮาแหน่ผูกให้เฮาแหน่เฮาก็อยากมันอย่างยืนคือเจ้า บ่ดังๆไหมเฒ่า
ไปเขาจะไป มานั่งมา เจาะนะ
เห็นไหม
เยอะนางเอ้ย ให้ใหญ่ให้สูงเลยเพื่อนผู้เพื่อนแม่เลย ไปนำพีน้ำเมืองได้อยู่เรียนเรียกแม่หัน เรียกแม่เด้อ ไปทางใดก็ให้เขา ปลอดภัยได้ไปทางดีก็หาเงินหาคำ
ว่า
แล้วบัวมันก็ดี
พูดซื้อ
พอมันก็ดี ให้เขาได้เงินได้คำ
สาธุสมพรปาก
แล้วก็นี้ให้ก็ดีๆขอมาเยอะขอมา มาเจ็บมาคอย เลย
มาเยี่ยมเลย
เบิ่งนี้ถึกยากนะแต่คอยมาแบบนี้แล้วมันมีหยังได้หับตอนลูกหลาน
ตกยากแล้ว เข่าก็หมดปีนี้เขาหมด
อยู่ดีแย่
คือ เห็นหน้ากัน
นั่นนะ
ใส่ลูก
ผม
ก็ดีใจ
ใส่หลาน
นั่นรถมันช่อนหัวก็ได้บ้านนะ
เลย
มานะ
ถึง
มาหมดนาขนาดเอาอีก
มาเลยมา เลย
มาสิปลูกให้พ่อเรานี่
เอาหมดฉันนั่นก่อน
มันมาผูกกับยา
ผูกมันพอเท่า
มันไม่ได้ผูก
ผูกแล้วพอเท่าหัน
พูดเลยจ้ะ
หอนด้วยนี่
นอนก็ยานอนกันมาเลย มันข่าวไปเสมอ คำ
อยู่ดีมีแห้งเด้อเจ้าก็ได้เป็นโฮมโพโฮมใส่ลูกให้หลานได้
ไปอยู่ แม่นี่เด้ อเฮ้ยนี่
โอ้นี่แหละ
อายุมั่นขวัญยืนบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้ป่วยบ่ให้โซไปทางใดก็ขอให้
ไม่แน่ก็กูจะไงนี่ก็ดีนะ มันเฮือนมันชานี่เบิ่ง
มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
นั่งผู้เดียวนี่ นั่งสองคนนี่
เลย เขาก็บอกบ่เป็นคือกัน
เป็นนะ
บ่เป็นเนี่ยกูก็บ่เป็นเด้
เป็นนะ มันหรือเปล่ามันจะยาเลย
นี่นางหน่อยขึ้นมานั่งมาผูก
ซาใช่
ได้มาเฮาสิให้
มือไข่
มันด้วยกันนี่
อันนี้ก็แม่บุญมาเนาะเอิ้นจะได้เอิ้นป้าว่าเฮาอะ
เออไม่เท้า
ไม่เท่าคือกันนั่นแหละ
แม่เฒ่าบ่ จะตาย
อาจารย์จอนแล้วนางผูกนี่ให้พระเจ้าผูกนี่
เออเสียงป่า
อยู่ดีมีแห้งเด้อเจ็บไข้ได้
นั่นจะตุ้ยหนึ่ง
เบิ่งแยงกันนี่แหละ
ป่วยก็บ่ให้มาไกลมาทัดให้
เป็นโพโฮมใส่ให้ลูกให้หลาน
อายุมั่นขวัญยืนเป็นผู้หนใส่ให้ลูกให้หลานสุขภาพแข็งแรง
เบิ่งแยง
ใจ
ลูกหลานบ่มีหยังก็เห็นหน้าเห็นตาก็ดีใจ
อาตุ้ยอาพี่สิอ่อนเจ็บอ่อนไข้หลาย
แม่น
เรื่องลูกเรื่องเต่านี่แล้วเรื่องตู้ไข่เลยอ่ะ
มันว่าหาอยากได้อยากดี เอาหมดแล้วก็เอาซาเอา
แต่ใช้เมียใช้หนาว
ไหน
ไปเฮาก็กลับบัดนี้กะ
อีน้อยนี่บ่ผูกอีน้อย
มันมาผูกมาผูกเอง
บ่ผูกยา
<laughs> จักลูกไผเป็นลูกไผเราบ่ได้จื้อเด้เนี่ย
อันนี้ฮะลูกบักเต็กตัวนี้ฮะนี่ฮะลูกนี่ชาวแก้ว ผู้โยมเทพมาเลย
เออผู้อยู่ผู้นั้น ตอนนี้ก็แล้วเวียกแล้วเนาะพี่น้องสำหรับอยู่ที่บ้านนาก้อยเนาะเฮาก็สิเดินทาง ต่อบัดนี้ มาพี่ก็ได้นอนหนึ่งคืนเนาะเมื่อคืนนี้นอนยาม บ้านพ่อเฒ่านอนเฮือนบัวค่ำเนาะเมื่อคืนนี้ได้ถ่ายอยู่บ่เฮือนบัวค่ำ
บ่ได้ทายเพราะว่าเว้นเมื่อตอนนะ
อันไหนลืมแล้วแม่นบ่ เนาะพี่น้องก็ คลิปนี้สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะขอบคุณหลายๆเด้อทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้เนาะก็ได้แวะบ้านแม่เฒ่าก่อนเดินทางกลับเนาะเพิ่นก็เป็นป้าใหญ่แม่นบ่บุญมาเป็นป้าใหญ่เป็นเมียของพ่อเฒ่าใหญ่แต่ว่าพ่อเฒ่าใหญ่ให้เพิ่นเสียไปแล้วเนาะแล้วก็เพิ่นหาบ่มีลูกเพิ่นเป็นแม่เฒ่ากระแดงเนาะก็มาแล้วก็มีเวลาแล้วก็ไปแวะเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็ได้มัดแขนให้เอาพี่น้องแล้วเป็นที่เรียบร้อยซื้อนมไปให้เนาะผู้เฒ่าซื้อยาไปให้ยาหันกะคันยาซื้ออยู่นี่บ่ดีคันยาซื้อแต่กองมาก็ดี กะยาที่เอาให้เพิ่นกะยาซื้อมาแต่สุขศาลานี่แต่บอกเพิ่นว่ายาอยู่ในรถยาซื้อมาแต่แก่งกอกเนาะพี่น้อง คันยาแก่งกอกก็ดีสำหรับเพิ่นเนาะ <laughs> กะคลิปนี้สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับตอนนี้สวัสดี
สาลีเด้ล่ะเอ้ย ซื้อซอยนี่ลูก
จี่สาลีต้มเด้บ่
สาลีผู้ใดจี่สุกแน่
นี่สุกคักนี่ล่ะ ปิ้งฮ้อนๆ นี่ลูก
ได้สาวสามหน่วย
5,000 กีบนะ
หมากถั่วได้มื้อนี้ 10,000 นี่สาว ได้พอแล้วบ่ ซื้อซอยนี่
ม่วงได้
สาวสามหน่วย
ถั่วดินได้มาว่าถั่วดิน
สามหน่วย 10
กินยังแม่ อยากกินยัง
ต้มได้มาบ่
ถั่วดิน
เอาสามหน่วยก็ได้ 10,000 นะสาว
ถั่วดินบ่เอาบ่ล่ะเอ้ย ถั่วดิน
อ๋อ ใช่ อันนี้ใช่ หมากถั่วได้มื้อนี้ 10,000 นี่
ถั่วดินบ่เอานี่บ่
เอาล่ะ 10,000 มื้อนี้หมากถั่วนะ
เอาอยู่ว่าปุ้นมา 10,000
มัด 10,000 หมากถั่ว
เออ เอาก็เอา
ซื้อซอยนั่นล่ะ
เออ
10,000
ถั่วดินบ่เอานี่บ่ล่ะ
สิได้นอนสวรรค์
จัก เออ ซื้อรถก็ได้
10,000 หมดนี่ค่ะ
อันใด 10,000
นี่หมากถั่ว
เออ เอาหมากถั่ว เออ เอา 10,000
ถั่วดินต้มเด้ บ่ซื้อบ่
10,000 ตัวนี้กะ เอาบ่ล่ะเจ้ากะเนาะ 10,000 นี่ เออ อยู่ก็แต่สาวทางในเนาะ
ถั่วดินนะบ่ซื้อ
เฮาอยู่เฮือนเดียวกัน สิกินจังได้หมด
เอาจ่ายเงินเพิ่นได้ไหมตาย
แพงแท้เนาะ จะเอาหยังแน่
เอาหมากถั่วกับหมากอีหยังก็ หมากสาลี
หมดได้ 10,000 สาว บ่ซื้อบ่
เพิ่นบุญมาเอาให้เมื่อกี้นี้
5,000
หมดได้ 10,000 สาว ซื้อซอย
ถั่วดินได้ล่ะ บ่กินบ่ ถุง 5,000 คือกัน
ไอออกออก กินบ่ได้ติ
ใบซาวอยู่นี่ ของเฮามีใบ 50 มีใบอันนั้น
เอาแต่หมากถั่ว
มะม่วง 10,000 แล้ว
มะม่วง 10 มะถั่ว 10
เออ พอดีพอ หมากบัวบ่ได้เอาซะบ่ คือว่าสิซื้อหมากบัว
หมากบัวยัง
จะซื้อหมากบัว แต่บ่ได้ได้หมากบัว
ถั่วดินบ่เอาบ่ ถั่วดินบ่
สามหมากถั่วนี่งามๆ นี่ 10,000 นี่เบิดนี่
เออ พอแล้ว พอแล้ว
นี่เบิดนี่
กินหมากบัว